ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเออสำหรับตอนนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็ยังคงให้กำลังใจกันอยู่นะครับ เรื่องของ ไอ จี
อ๋อไม่เป็นไรครับติดตามในของ
นะครับ
ไอ จี คุณแม่ได้
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อของคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ผลงานของภัทรมีอะไรบ้างครับ
ผลงานก็มีพี่จบไปเรื่องสายลับสามมิติครับ
ครับ
แล้วก็ถ่ายทำเรื่องแผนร้ายลงท้ายว่ารักครับของ
อืม
พี่กอบสุขอ่าเมื่อกี้
อ๋อคุณแม่กอบสุขก็มา
ครับยังไม่ได้เดินไปเจอกัน
ครับผม
แล้วก็มีจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งครับ
โอ้โห ตอนนี้ก็ถือว่างานนี้ก็เข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
ก็ในระดับหนึ่งครับ
ในระดับหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องให้กำลังใจนะครับ
ครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผลงานก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้ต้องมาสร้างผลงานบนเวทีของเรา
ได้เลย
ตามธรรมดาทานอาหารออร์แกนิกบ้างไหม
ก็ทานนะครับมีทานข้าวข้าวกล้องบ้างเพราะว่า
พวกข้าวกล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าแม่จะค่อนข้างเหมือนรู้ว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเราจะไม่ค่อยทานของที่มีประโยชน์
อ่า เดี๋ยวนี้ถามจริงว่าสามพี่น้องอ่ะหล่อๆที่กลับมาที่บ้านฉัตรบริรักษ์มากินข้าวฝีมือแม่อยู่ไหม
ครับ ส่วนมากกินตอนเช้าครับกินตอนเช้าก่อนไปทำงานอะไรเงี้ยครับถ้าถ้าไม่ได้ออกเช้ามากอะไรเงี้ยครับก็จะมีทานข้าวที่บ้านครับ
อ๋อ คุณแม่จัดการให้อืมอืมอืม ครับเมนูที่คุณแม่ชอบทำนี่คืออะไร
ต้มมะระครับ
ต้มมะระ
ครับกินตั้งแต่เด็กครับก็คือรู้สึกว่าคือเวลาเราไปเจอคนที่กินไม่เป็นบอกว่ามันขมเราไม่เข้าใจว่าทำไมมัน
อ๋อ ครับ เพราะเรากินตั้งแต่เด็กเออ
เพราะเรากินตั้งแต่เด็กครับเราชินครับ
ครับผมส่วนน้องวันใหม่ชอบกินอะไร
วันใหม่ที่จริงวันใหม่ก็ชอบกินทุกอย่างครับ
กินได้หมดมะระนี่ก็ต้องโดนให้จัดจัดให้กินเหมือนกันสิ
กินได้หมดเลย ได้โดนหมดวันไหนก็เลยได้ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าวันใหม่ก็จะกินผักได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาชอบเขาเป็นคนเด็กกินง่ายอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ นี่คือจริงๆแล้วสมาชิกในบ้านที่มีอยู่หลายรุ่นเนี่ยนะครับจริงๆควรจะต้องเริ่มต้นจากการกินผักให้เด็กดูก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาโดยการที่แบ่งให้เด็กเนี่ยรับประทานเด็กเขาเห็นเรากินได้เขาก็จะเริ่มสนใจแล้วก็กิน
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
อ่าจะได้ไม่ต้องปฏิเสธผักแต่ว่าถ้าต้องปฏิเสธจริงๆหรือว่าจะต้องหาวิธีในการที่จะทำให้มันออกมาดูน่ากินมันก็ต้องมีเทคนิค
ครับ อ่า
อย่างวันนี้เราบอกว่าเราจะมาทำเป็นสมูทตี้จากข้าวอินทรีย์
อ๋อครับผม
อ่าเผื่อว่าน้องอาจจะไม่ชอบกินผักน้องอาจจะไม่ชอบกินข้าวแต่จะทำยังไงให้กินได้แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เป็นคนมาสอนหรอก
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นต้องขอเชิญอีกสองคนนะครับคุณสุคนท้วมมาครับนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษและคุณมณีวรรณม่วงสอนซึ่งจะมาเป็นผู้ช่วยบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ และเชิญภัทรมาเลย